สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมก่อนอื่นเข้ามาอย่าลืมกดคนละไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะวันนี้ผมมีกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผมกล้วยไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างทนแดด ทนแดดสุดๆนะครับผมดอกหอมเลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกยังไงก็ไม่ตายแน่นอนสำหรับเอื้องผึ้งหลวง เอื้องผึ้งหลวงตัวนี้เป็นกล้วยไม้ป่าแท้จากไทยของเรานะครับผมไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมเป็นงานกอสวยใบเขียวชอุ่มเลยครับผมน้องโดนฝนมาไม่ต้องไปเสียเวลาพักเลี้ยงเลยนะครับผมเป็นงานกองามๆแบบนี้เลยนะครับผม งานกองามๆแบบนี้เลยวันนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับผมหนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งมีบริการเก็บปลายทางใครรับสองกิโลผมคิด หนึ่งพัน บาทส่งฟรีสามกิโลวันนี้โปรโมชั่นคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับผมท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมเอื้องผึ้งหลวงถือเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่ค่อนข้าง อ่าหายากตอนนี้ที่เป็นงานกอแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไม้นะครับผมที่ปลูกยังไงก็ติดนะครับผมเหนือกลางอีสานใต้ปลูกออกดอกนะครับผมค่อนข้างทนแดดนะครับผมเลี้ยงง่ายนะออกดอกออกสีเหลืองคล้ายๆรวงผึ้งนะครับผมดอกมีกลิ่นหอมออกอ่อนๆนะครับผมกล้วยไม้ป่าทุกชนิดจะออกดอกช่วงประมาณหน้าหนาวถึงอ่าประมาณพฤษภาไปเลยปลายปลายอ่าต้นหนาวแล้วก็ไปถึงพฤษภาจะค่อยๆทยอยออกดอกทีละชนิดนะครับผมกล้วยไม้ป่าไม้ป่าทุกชนิดออกดอกแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมจะมีเป็นบางอย่างที่ออกดอกตลอดปีนะครับผมเหมือนเช่นเอื้องแมลงปอประมาณนี้นะครับผมเป็นไม้กอสวยทั้งหมดนะครับผมจัดจำหน่ายวันนี้หนึ่งกิโลเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางนะครับผมสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมสองกิโล หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับผมสามกิโล หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทางท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมยังไงใครสนใจโทรมา add ไลน์มาสอบถามนะครับผมใครสนใจกล้วยไม้ป่าชนิดไหนนะเรามีจัดจำหน่ายทุกชนิดนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ได้เลยนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราครับสวัสดีครับ